ค่ะวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft วันนี้เราจะมาพามาสำรวจบ้านที่เราเพิ่งสร้างเสร็จ ที่จริงไม่ได้ถ่ายนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่เสร็จเลย เพราะฉะนั้นเราจะออก มีหิ่งห้อยด้วย เอ้ยไม่ใช่หิ่งห้อย
อืม
อุ้ยขอโทษนะหนู
เปล่านั่นพี่จะปลูกต้นไม้เหรอ
โทษที ครับ ไปที่สิ่งก่อสร้างแล้วมันจะมีดิน คืออิฐดินนะคะ เอ้าทำไมตายวะ
อยู่ดีดีก็ตา
อยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบ
อยู่ดีๆก็ว่า มาที่ไหนกันเนี่ย
อุ้ยโคตรมืดเลยอ่ะ
อยู่ดี พี่จิวตาม จิวหัน หลังแล้วรีบไปตรงที่มีสวรรค์นี่ซะ
อยู่ๆก็ตาย อยู่ดีๆก็ตาย ไลน์ไม่ตอบ อยู่ดีๆก็เปลี่ยน ไม่รู้ทำไม
พี่จิวไปตรงสวรรค์
รู้แล้ว หายฉันพลาดตรงไหน
ตรงสวรรค์นั่นคือบ้านเราพี่จิว
ไม่ อุ้ยพี่เก็บไข่ไก่ได้ด้วย ดีจังเลย
มือไข่เหรอ
Run
หนีก่อนโอ้ยตัวใครตัวมัน
เคยเป็นไหมคะอยู่ๆก็ตายเนี่ย
อือฮะ
เสียใจอ่ะ
ผิดหวังจังเลยค่ะ
เก็บปุ๋ยสัตว์ได้ด้วย เอ๊ะ มันคืออะไรเนี่ย
ก็ทอยของเราไง
ขอเก็บไปอันหนึ่งก็แล้วกัน
เอ๊ะอะไรอ่ะ
มาก่อย
พี่จิวไปตรงแสงสวรรค์ก็คือบ้านเราอ่ะ ไม่ฟังเสียงที่หนูบอกเหรอ
เดี๋ยวที่พี่เดินอยู่
เดินหาอะไรอ่ะ คือจะบอกว่าตรงที่หนูเคยไปตรงสวรรค์อ่ะ มันคือบ้านเรานะจิว
พี่ก็รู้แต่พี่กำลังหาทางอยู่เนี่ย
พี่จิวไป
หาทางขึ้นพี่ไม่มีอะไรขุดดิน
ตรงที่มีสวรรค์
นี่ จิ๊บเห็นไหมมันก็ตายอ่ะ
อันนี้ค่ะ
ไม่อับชื่นส่งไปคูเลส ขอเก็บปุ๋ยนะพี่
อะไรไม่รู้
บายบาย
กลับบ้านกลับบ้านฉันอยากจะกลับบ้าน
โคโรนาโคโรนาทำให้ฉันนั้นต้องอยู่บ้าน
เบื่ออยู่บ้านเบื่ออยู่บ้านเกมนี้มันคืออะไรกันนี่
ฉันอยากกินเหล้าเขาเคอร์ฟิวกินไม่ได้อยู่ถึงอยู่บ้าน ไม่รู้โคโรนาฉันเกลียดถึงไอ้โคโรนา ไม่มีอะไรที่
สวยแล้ว ในทางบ้านเราถึงมันต้องแบบ
อุกะอุกะ ขึ้นทางนี้ ช่วยขึ้นหน่อยช่วยด้วย โชคมันช่วยไหมเนี่ย
ไปตรงที่มีแสง ไปตรงที่มีอันนี้สิไม่ว่ากระทางอะไรเราก็กลับบ้าน
ก็บ้านสวยซ้ำสวยซอยเหลือเกินนะคะทุกคน
หันหลังไหม เพราะมันอยู่ตรง ถ้ามันอยู่ตรงไหนเราก็กลับ มันต้องไปทางนั้น ไม่ว่าอยากไปหรือไม่อยากไปเราก็ต้องไปทางนั้น
โอ๊ยโอ๊ย
พี่จะพูดว่า
แกพูดอย่างกับว่าแกเคยเดินนั่นแหละ
เออฉันเคย
ฉันก็เคยไงแต่ว่าฉันว่าจำทางกลับบ้านไม่ได้อยู่ๆก็ตายคือมันน่ารำคาญมากเลยเกมเนี้ย ปีบ้านตูอยู่ไหนบ้านตูโหเห็นไหม เฮ้ยหยุด อย่ามายุ่ง
อย่ามายุ่งกับฉัน ขอ
เลยลงนะ
ลอง
นั่นไงบ้านบ้านจ๋า
โอ้ยกว่าจะเจอ
ทิ้งทุกอย่างไม่เอาแล้วโว้ยหนีดีกว่า
อยากได้บ้านไม่อะไรอ่ะ บ้านกว่าจะหาเจอไหนบอกว่าเวลาหลงทางก็จับมันทำไมไม่เห็นเลย
เฮ้ย โหมันเล็กเนี่ยดูดิ แต่ว่ามันสวยกิ๊บเก๋
หมูบอกว่าเขาไม่หลบเลยไหมจ๊ะ หมูบอกพี่จะพูดว่า
นี่คือของทั้งหมดที่ฉัน
ใครฆ่าเราถ้าหนูรู้นะหนูก็ไปฟ้องประยุทธ์
ป้าบุสป้ายุทธ ดอกไม้
จากไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน พี่เจอข้างล่าง
สิ่งที่เราแบบว่าถ้าเราไม่นอนบ่อยนะคะ เราจะเป็นแบบนั้นแน่ๆเลยอะ ดูสิ นี่มีของที่สวยๆด้วย นี่มันคืออะไรอะ
นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
สวยว่ะ
อ้าว
อ้าวหายไปแล้ววะ
อยู่ข้างล่าง
เอ๊ะ
อ้าวอยู่นี่นี่เองลองมาปล่อยดิ
เอ๊ะกระดาษ
กระดาษมีอยู่ข้างล่าง อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหน No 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 ทำระเบียงกันเถอะค่ะ
ระเบียงอยู่ห้องนั้นไม่ใช่เหรอ
หลังจาก ไม่ระเบียงห้องนอน ที่จะสร้างสระน้ำด้วย
ถล่มห้อง ถล่มห้องนั้นดีไหมล่ะ
อยู่นี่
ห้องครัวเรา
ไปเบียดน้องจิวทำไมจิวไปนู่นเลยลูกอยู่บ้านแล้วไปนู้นเลย ไปเบียดน้องทำไม สบายเลยไม่ต้องห่วงนะ
อืม อืม
ไม่ต้องดูนะ
เอามุมไหนดี ขอฟังเพลงแป๊บนะ ไม่มีให้ฟังเพลง
น้องไม่ได้นอนเปล
โอ้
เดี๋ยวป้าก็นอนหน่อยละ
ลายสวยมาก
ไอ้โต๊ะกับเก้าอี้ที่เราปลดล็อกมาได้แพงนะจ๊ะ
ป้าก็สบาย
ถูกกว่า หัวใจเป็นคือ ก็มีบางเรื่องก็อยากถาม
เชฟอยากไปแล้วไปเอา
เขานอนบนที่ เหยียดแข้งเหยียดขาได้ดี
มีไม้อะไรบ้าง
ไปขุดดินแล้วเหรอ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าเสร็จแล้วจะมาถ่ายให้ดูจ้า
นอนในเปลอึดอัด
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ